สนับสนุนโดยคอลลาเฮลเหนือกว่าด้วยคอลลาเจนสกัดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าอันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคไว้วางใจ โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการจับประเด็นร้อนทาง Media News Channel วันนี้อยู่กับดิฉันสุวรรณีกนสูตรค่ะ จับประเด็นร้อนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราว เนื่องจากตอนนี้เข้าสู่ฤดูกาลของการรับจำนำข้าวรอบใหม่กันแล้ว แต่ดูเหมือนว่าชาวนาในขณะนี้ยังคงไม่แน่ชัดในเรื่องของราคาผลผลิต เพราะส่วนใหญ่คงอยากได้ราคามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน แต่เรื่องราวของภาวะน้ำท่วม ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เรื่องราวของการขายข้าวในปีนี้อาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคค่ะ และเรื่องราวของชาวนาเป็นที่พูดถึงกันมาอย่างยาวนานค่ะว่าการเป็นชาวนาอาจจะไม่มีวันที่จะร่ำรวยได้ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ เรื่องของค่าปุ๋ยหรือว่าการเช่าที่นาแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของชาวนาที่กำลังจะมีมูลค่ามากเป็นร้อยล้าน เมื่อคุณนั้นมีการพัฒนาบุคคลให้มีความรู้มีความสามารถ และสามารถต้านทานกับตลาดโลกได้เรื่องของการจำหน่ายข้าวนั่นเองค่ะ โดยจับประเด็นร้อนวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณอนุภาปัญญาดิลก ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้และพัฒนาชาวนารุ่นใหม่ รวมถึงทางด้านของคุณ Supachai Pitiwut และคุณภาวัฒน์พุทธิดาวัฒน์ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของชาวนาในวันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นชาวนารุ่นใหม่ที่ยังคงอยู่ในช่วงของวัยเยาว์แล้วก็วัยกลางคน อะไรที่ทำให้เราถือว่ากลับมายึดอาชีพที่ถือว่าอาจจะเป็นอาชีพหลักของคนไทยในอดีต แต่เราถือว่าณปัจจุบันมันสร้างเม็ดเงินให้กับตัวของเราได้มากขึ้นค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าชาวนาเมื่อก่อนจน แล้วก็มองภาพแบบมีแบบชาวนาตัวดำๆอะไรเงี้ยแล้วเราแบบรับไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะเป็นคนรวยด้วยแล้วก็มีเงินด้วยแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าตรงเนี้ยให้มันสามารถออกไปอยู่สู่ข้างนอกได้แล้วก็ให้คนรุ่นใหม่กลับกลับมาดูผืนถิ่นของตัวเองอะไรเงี้ยว่ามูลค่าที่มีอยู่มันมีมากค่ามหาศาลขนาดไหน
ค่ะ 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 เพราะทางด้านของคุณอนุภาเองคือตั้งแต่เล็กแต่อ่อน คือเราเป็นคนที่มีการทำเรื่องของชาวนามาก่อนตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ทำทำตั้งแต่รุ่นเล็กๆเลยคือเป็นบรรพบุรุษมาเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผ่านตัวเองมาเป็นนักธุรกิจในการทำเมล็ดพันธุ์แล้วก็พยายามว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะทำยังไงให้ได้ต้นทุนที่ต่ำด้วยแต่ว่าชาวนาเหลือ
ค่ะ อืม
อืมให้ชาวนาต้นทุนต่ำแล้วเขาก็เหลือเราแล้วเรามีมีกำลังการซื้อณตรงนั้นด้วย
ค่ะ นั่นก็คือมุมมองที่ทำให้เรามาเริ่มจุดนี้
ใช่ ใช่
ซึ่งทางด้านของคุณสุภชัยและคุณภาวัฒน์
ครับ
เรามีความคิดคล้ายๆกับคุณอนุภาหรือว่าเรามาคนละทิศคนละทางเลย
ก็อย่างอย่างผมนี่คือจริงๆแล้วผมเป็นลูกชาวนาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่า
ค่ะ
คือด้วยด้วยการเลี้ยงดูคือพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้ปลูกฝังว่าให้ให้มาเป็นชาวนาเพราะมันลำบากนะครับจนจนเราก็พยายามเรียนทางด้านสายอื่นผมเรียนทางด้านการทำซอฟต์แวร์เป็นเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับแล้วก็พอได้
ค่ะ ค่ะ
ทำโปรแกรมแล้วก็ได้มีบริษัทของตัวเองด้วยแล้วก็พอดีพ่อแม่ก็ยังทำนาอยู่แล้วคราวนี้เราเราเห็นว่าเทรนด์ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเทรนด์ของเรื่องอาหารที่ปลอดภัย
อืม
แล้วก็ที่บ้านเราก็คือทำนาอยู่แล้วและเราเองก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีแบบข้าวที่ปลอดภัยให้ให้ให้เรากินดังนั้นผมก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้างั้นเราไม่รอแล้วเราทำเองก็ได้
อืม
นะครับดังนั้นก็เลยเอาโน้ตฮาวของชาวนาวันหยุดเนี่ยเอาไปปรับใช้กับที่บ้านแล้วก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ ทางด้านของคุณสุภชัยด้วยไหมคะ หรือว่าเราไม่ใช่ลูกหลานชาวนาเลย
เราที่บ้านผมทำสวนปาล์มครับ
ค่ะ
อ่าก็ไม่ได้เป็นชาวนาโดยตรง แต่ก็มีมีเรื่องของงานนะที่ว่าได้คลุกคลีกับชาวนา เราก็เห็นปัญหาแล้วก็ด้วยโอกาสที่มีสื่อในการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นพวก Google YouTube อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เราก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้มีโอกาสไปดูงานด้านการเกษตรที่ต่างประเทศด้วย ไปที่ไต้หวันญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลีย เราก็เห็นเกษตรกรต่างประเทศเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างดีเราก็ศึกษาว่า
ค่ะ
เหตุผลอะไรที่ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ย มันก็มาจากเรื่องของการ จัดการความรู้แล้วก็การบริหารจัดการ
อืม
เราก็เอาโน้ตฮาวพวกนี้นะครับ เอามา ปรับใช้
ค่ะ
ให้เหมาะกับพื้นที่ แล้วเราก็ลงไปถ่ายทอด แล้วก็ลงไปทำร่วมกับชาวนามืออาชีพ แล้วเราก็เก็บพวกนี้ครับขึ้นมาเป็นโน้ตฮาว
อืม
ชุดใหม่
ค่ะ
อ่าซึ่งเดี๋ยวเราก็คงได้มาคุยกันว่า
ค่ะ
มันคืออะไร
เพราะว่าถ้าเกิดดูภาพรวมก็คือเราเห็นถึงวิวัฒนาการของการเป็นชาวนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็มีข้อเปรียบเทียบมากมายจากเรื่องของความยากลำบาก
ใช่
ใช่
ลูกหลานคงไม่มีใครอยากยึดอาชีพการเป็นชาวนาหรือว่า
ใช่
ฮะ
มีอาชีพเป็นชาวนาแทนที่จะมาเป็นพนักงานบริษัท อย่างของคุณภาวัตเองก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เราก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นของภูมิปัญญาท้องถิ่นของการ
ใช่ครับ
ผลิตข้าว
กลับไปอยู่ที่จุดเดิมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่กับเทคโนโลยีมากๆมันก็เหมือนเสพติดมันก็เหมือนกับทำให้เราเขาเรียกไงเดี๋ยวนี้คนคนที่ใช้เอ่อคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
computer syndrome เป็นแบบ
ค่ะ
เสพติดมากเกินไปดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็เลยเออเราถ้าเราสามารถ balance ชีวิตคนเมืองที่ใช้ไอทีกับเรื่องของธรรมชาติเรื่องของเกษตรได้เนี่ยผมว่ามันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ คือเหมือนภาพรวมของสูงสุดคืนสู่สามัญ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
เมื่อก่อนที่เราจะกลับมาสู่ความเป็นชาวนารุ่นใหม่ค่ะ ต้องเรียนสอบถามก่อนว่า ปัจจัยอะไรสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่อยากเป็นชาวนาเหมือนเช่นอดีตอีกแล้ว
เบื่อ ต้องบอกได้คำเดียวว่าเบื่อเบื่อกับสิ่งจำเจเดิมๆคือเสพติดกับสิ่งเดิมๆ
ค่ะ
ก็ต้องแบบแบบเอ้ยทำคือไปถามกับตัวเองว่าทำไมเขาต้องหว่านปุ๋ยเยอะขนาดนี้ทำไมจะต้องไปฉีดยาเยอะขนาดนี้
อืม ค่ะ
แล้วทำไมยังจนเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมทั้งๆที่แบบผลผลิตมันก็มันก็ได้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปเจอเพจชาวนาวันหยุดของพี่สุประชัยเขาแล้วก็เอากลับมาเปลี่ยนมาปรับใช้กับสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยปรับตามสภาพพื้นที่ที่ที่เราเป็นถามว่าเราเจอเพจของชาวนาวันหยุดเราก็ไม่ได้เชื่อเราก็กลับมาทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาทดลองทำเองว่าไอ้สิ่งที่คนเมื่อก่อนเขาทำมันยากไหมในการทำนาก็มาทำเองมาทำนาเองไปหว่านปุ๋ยเองไปปลูกข้าวเองไปเกี่ยวข้าวเองอะไรเองทั้งหมดอะไรเงี้ยในการทำเพราะว่าเราเห็นชาวนาแบบยิ่งทำยิ่งจนอะเรารับเรารับไม่ได้อะคือว่าแล้วแบบเคยเห็นชาวนาเขาร้องไห้แบบคือข้าวแบบไม่ได้อย่างที่บอกว่าน้ำท่วมบ้างสภาพสภาพสภาพอากาศแปรปรวนแบบอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับมาคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ปฏิญาณตนเลยว่าแบบอนาคตเนี่ยฉันจะต้องทำให้ได้แล้วไปให้ความรู้กับคนรุ่นต่อรุ่นต่อไปอืม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราปฏิญาณขึ้นมาณวันนี้
ใช่ ใช่ใช่
ทำให้เรามีลักษณะของการเป็นชาวนาวันหยุด มันเป็นคำที่สะท้อนออกมาไหมคะว่าไม่จำเป็นต้องทุกวันที่เราจะต้องทำนา
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
นะครับคือชาวนาวันหยุดเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นลูก
ค่ะ
คือถามว่าถ้าให้คนรุ่นลูกเนี่ยที่เขามีการศึกษาจบมาทำงานประจำเนี่ยเหตุผลอะไรที่เขาจะลาออกจากงานประจำเพื่อไปเป็นชาวนา
อืม
ทุกคนยังมองไม่เห็นทางออก
ค่ะ
เพราะวันนี้มันยังมีปัญหาครับเขาก็ยังมองไม่เห็นว่าเอ้ยรายได้เนี่ยจะพอเลี้ยงครอบครัวไหม
ค่ะ
นะครับเพราะคนเรามันไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียวก็จะมีครอบครัวมีลูกนะครับคือช่วงนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าสะสมประสบการณ์
ค่ะ
ชั่วโมงบินอ่าวันธรรมดาเขาก็ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนไป
อืม
เสาร์อาทิตย์เขาสามารถที่เอาความรู้ตรงนี้กลับไปให้พ่อแม่เขา
ค่ะ
ที่เป็นชาวนาอยู่แล้วเนี่ยได้ได้ได้ลองทำวิธีการใหม่เพราะเรื่องข้าว
ทำร่วมกัน
อืม
อืม
ใช้เวลาแค่สี่เดือน
ค่ะ
มันก็จะรู้ว่าใช่ไม่ใช่
อืม
อ่าถ้าพ่อแม่เขาทำได้อยู่ตัวเนี่ยคนรุ่นลูกก็คือสามารถที่จะทำบทบาทที่เรียกว่านำเสนอ
ค่ะ
กระบวนการผลิตที่มีความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคได้เรียนรู้ก็จะเป็นช่องทางในเรื่องของการจำหน่ายผลผลิต
ค่ะ
ได้
ซึ่งก็ต้องถามทางด้านของคุณภวัตเป็นหลักเลยเมื่อเรามีแนวคิดใหม่ๆ
ครับผม
แต่ว่าวิธีการอาจจะไม่เข้าใจถึงรุ่นของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
ครับผม
หรือว่า
ครับผม
ลุงป้าน้าอาที่กำลังปลูกข้าวอยู่ วิธีการที่เรานำเสนอให้กับเขาถูกตีกลับบ้างไหม หรือว่าต้องใช้เวลามากแค่ไหนในการที่จะทำให้เขาเข้าใจว่านี่คือหนทางและทางออกของการเป็นชาวนา
ครับ อา ช่วงแรกใช้เวใช้เวลามากนะครับเอ่อก่อนที่จะมีพวกเฟซบุ๊กหรือ Social Media
ค่ะ
นะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยผมเอาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปรินต์แล้วก็เอาเป็นเอกสารไปให้ก็พูดคุยกับเขาบ้างให้เขาอ่านบ้างแต่ว่าโดยปกติเขาก็เห็นเป็นกระดาษเขาก็ไม่ค่อยอ่านแล้วนะครับทีนี้มันคอนเทนต์มันไม่น่าสนใจ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยสมัยนี้มันมี Social Media นะครับผมก็เอ่อยอมลงทุนนะติดอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับแล้วก็ลองให้พ่อเล่น
ค่ะ อืม
เฟซบุ๊กแล้วก็
ค่ะ
Subscribe เพจชาวนาวันหยุดดูวิดีโอ YouTube ด้วยคือสิ่งที่เราเอาข้อมูลที่เป็นกระดาษไปให้เนี่ยมันเข้าใจยากแต่พอเห็นเป็นวิดีโอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นรูปภาพเป็นชาวนาคนอื่นที่เขาทำเนี่ยเขา get เร็วมากแล้วก็
ค่ะ
คือตรงเนี้ยจะเป็นปัจจัยที่ช่วยลดตรงนี้ไปได้เยอะครับเรื่องของ
เพราะด้วยเรื่องราวของการปลูกข้าวก็จะมีบุคคลที่มีวิถีชีวิตความเป็นชาวนาในอดีตคือปัจจุบันต้องยอมรับในเรื่องของการผลิตข้าวแต่ละรอบไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปัง
ใช่ ฮะ
ใช่
ต้องมีทั้งค่าซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อมาแล้วหว่านไปจบกัน
อ่า
งวดหน้าต้องมาซื้อใหม่เรื่องของปุ๋ยยาฆ่าแมลงทุกวันนี้หลายคนไม่มีแม้กระทั่งที่นาในการปลูกข้าวด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่
ต้องมาเช่าที่เขาอีกคือทุกอย่างต้องมีการจ้างหว่านต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งรวมถึงการมาช่วยกันเก็บเกี่ยวก็ไม่ใช่เหมือนการลงแขกในสมัย
ใช่
ใช่
ก่อน
ใช่
ใช่ครับ
ต้องมีการนัดว่าจะจ้างค่าหัวเท่าไหร่ซึ่งนั่นคือต้นทุนการผลิตแต่เราไม่เคยได้เงินหรือว่าการมีชีวิตที่เป็นกอบเป็นกำขึ้นมาเลย
ใช่
ใช่ครับ
จุดนี้คือจุดที่สุดที่จะต้องทำให้เราต้องมาประยุกต์ทุกอย่าง
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนก็อย่างที่บอกว่าถึงเปิดศูนย์เรียนรู้และพัฒนาชาวนารุ่น
ครับ
ค่ะ
ใหม่ขึ้นมาเพื่อว่าเอามารวมกันมาทำกิจกรรมรวมกันมาปักดำมาเริ่มปักดำด้วยกันแล้วเราก็สอนสอนทำแต่ละออนไลน์
ค่ะ
อ่ะอัดวิดีโอออนไลน์แบบไม่เกินหนึ่งนาทีหรือนาทีหน่อยๆอะไรเงี้ยสอนเข้าไปในการพัฒนาว่าคนที่มาทำร่วมกับเราหรือคนคนที่ที่ที่ยังไม่ได้มาทำน่ะมันเห็นผลจริงนะกับการที่ว่าปลูกข้าวได้ทุกคนที่ที่มาช่วยเราสามารถปลูกข้าวได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบโอ๊ยฉันจะทำได้ไหมหรือจะทำได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเก็บเกี่ยวละเราก็ต้องให้คนคนที่มาลงกับเราเนี่ยมาเก็บเกี่ยวเกี่ยวเคียวกับเราที่อย่างอย่างที่ให้เอามาอืม
ค่ะ อืม ค่ะ คือมันเหมือนกับว่าวิธีการพูดว่าเป็นชาวนาอาจจะดูเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเกิดเราทำให้เขาเห็นทุกวิธีการทุกขั้นตอนใครๆก็สามารถที่จะปลูกข้าวได้
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าจะทำอยู่ทุกวันนี้ก็ทำทำโซเชียลแบบให้เห็นอยู่ว่าเอ้ยเราเป็นเด็กอายุเท่านี้นะเราเป็นเด็กผู้หญิงนะเอ้ยเราออกแดดก็ไม่ได้ดำนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกช่วงจังหวะที่การทำวางแผนคือการวางแผนในการทำนาในการเลือกการใช้เมล็ดพันธุ์ควรเลือกแบบไหนทำนาแบบไหนแค่นั้นเองแล้วดูแลแบบไหนศักยภาพต้นข้าวมีมีมากขนาดไหนที่เราจะทำคือตรงนี้เราก็เปิดศูนย์สอนสอนให้ฟรีด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ซึ่งความพยายามของพวกเราวันนี้ถ้าเกิดจะสะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนที่สุดในขณะนี้ก็คือภาพของรวงข้าวสีทองที่อยู่ด้านหน้าของดิฉันในขณะนี้ค่ะนี่คือรวงข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมา
ค่ะสองวัน
และก็ถือว่าเป็นเมล็ดข้าวที่มีความสมบูรณ์มากทั้งเรื่องของความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ไม่มีการแตกหักแล้วก็รวงข้าวเองถ้าเกิดดูจากที่เราเก็บมาในวันนี้ก็คือจะค่อนข้างมีน้ำหนักที่สูงเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่
ซึ่งถือว่านี่เป็นการผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ที่เราช่วยกันทำมาในฐานะของชาวนารุ่นใหม่
ใช่ค่ะให้เขาดูว่าสิ่งที่เขาเขาทำไปอยู่อะมันเกิดผลได้เช่นนี้มันสามารถสร้างสร้างกระแสสร้างเม็ดเงินได้ได้อีกมากไม่ใช่แบบว่าเรา
ค่ะ อืม
ภาพเดิมๆกับชาวนาที่แบบตัวดำๆอะไรอย่างเงี้ยคือก็ให้ดูแบบชาวนาเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือไม่ใช่แค่การพร่ำบอกว่าคุณจะมีฐานะร่ำรวยขึ้นได้จากการทำแบบที่เราบอกแต่เรามีภาพทุกอย่างให้เขาเห็น
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งหลังจากที่หลายคนได้เห็นมีเสียงสะท้อนยังไงบ้าง
อย่างอย่างแรกเลยก็คือไม่เชื่อ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องความรู้ในการทำนาเนี่ยมันต้องลงไปปฏิบัติ
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราเราเปิดตัวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมีคำถามมาเยอะมากเลยแต่เราก็พยายามที่จะไม่ตอบ
ค่ะ
แต่เราบอกว่าคุณมีเวลาคุณก็ลงพื้นที่มาเรียนรู้
อืม ค่ะ
อ่ามาดูของจริง
ทำไมเราถึงใช้วิธีการเหล่านั้นว่าเราจะไม่อธิบายหรือว่าพร่ำบอกแต่อยากให้เขามาด้วยตัวเขาเอง
เพราะอย่างที่คุณภวัตบอกฮะทุกวันนี้มันเป็นโลกพวกคอมพิวเตอร์ซินโดรม
ค่ะ ค่ะ
อ่าชอบอะไรที่มันไวๆง่ายๆครับ แล้วทีนี้เรื่องการเพาะปลูกอย่างเรื่องของการปลูกข้าวเนี่ยมันต้องใช้เวลาและความอดทน แม้ว่าเราจะมีช่องทางการเรียนรู้ที่ง่ายแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าคุณเรียนรู้ง่ายแล้วคุณจะสำเร็จ
ค่ะ อืม
คุณต้องลงไปทำต้องมีเวลา
คือต้องมีความจริงใจแล้วก็ความมุ่งมั่น
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ใช่ครับ
ถ้าเราตอบทุกอย่างเนี่ยแปลว่าเขาก็จะคิดว่าเขาเข้าใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รู้อะไรเลย
ค่ะ คือรู้แบบเข้าใจว่าคืออะไร แต่เรื่องแบบนี้ต้องใช้การปฏิบัติ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็การปฏิบัติเนี่ยจะเป็นตัวตอบคำถามที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าบริบทพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกัน บางที่เป็นนาดินทราย
อืม
บางที่เป็นนาดินเหนียว เป็นนานอกเขตชลประทานนาในเขต
ค่ะ
อ่าความอุดมสมบูรณ์พื้นที่ไม่เหมือนกันอ่าตรงนี้ก็ต้องทำให้เขาต้องกลับไปรู้จักพื้นที่ของตัวเอง
ที่ลุ่มที่ดอน ค่ะ
อ่าแล้วก็เอาความรู้ที่เราเราทำขึ้นมาเนี่ยเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสม
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของเราในการที่จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ความรู้ที่ที่ได้มาเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นการทำนาที่ง่ายกว่าเดิมอีก
ค่ะ
อย่างแบบเดิมเนี่ยคือผมเองไม่สามารถทำได้แน่นอนผมไม่รู้ว่าจะต้องผสมยาผสมปุ๋ยสูตรไหนเพราะว่าคือเขาทำกันแบบเคมีหนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นแบบวิธีเอ่อลดละสารเคมีเนี่ยมันง่ายกว่าเดิมมากคือมันเป็นอยู่กับธรรมชาติได้เลยเราแค่เข้าใจกลไกเข้าใจระบบนิเวศของธรรมชาติเข้าใจระบบนิเวศของแปลงนาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ลดต้นทุนแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นด้วยครับ
อืมถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเดินมาค่อนข้างจะมีความสำเร็จสัมฤทธิ์ผล
มีความหวัง
ใช่ครับ
ค่ะ
สำเร็จครับ <chuckles>
และเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วค่ะ เรื่องราวของการเป็นชาวนารุ่นใหม่จะเป็นได้อย่างไร และก็เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ในการที่จะทำให้เรานั้นมีต้นทุนในการผลิตนาข้าวที่ลดจำนวนของการใช้เงินลงทุน แต่ได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น หลายคนคงอยากรับรู้แล้ว ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ